สวัสดีค่ะพี่น้องมาพ้อกันอีกเทื่อนึงแล้วเนาะจากท้องนาสู่อเมริกาเจ๊หน่อยเนาะ <laughs> เจ๊หน่อยหรือยายหน่อยก็มาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มาก็ได้มา คุยมาเว้ามาโสเรื่องบ้านเรื่องเมืองเฮานี่ล่ะพี่น้อง สัญญาณก็บ่อยากดีปานใดเนาะ มาแล้วก็ได้มา เว้ากันเนาะส่งข่าวส่งข่าวเว้ากัน เพราะว่าเฮาจักเสียจังใดบ้านเมืองเฮามันก็ ละซำละสายเนาะพี่น้องเนาะเห็นแล้วก็ได้ก็อด น้ำตาออกนำลูกนำหลานบ่ได้ในการต่อสู้ในการอดทนในการ แบบ เห็นเขาออกมาเรียกร้องเนาะให้ปฏิรูปสถาบันให้แก้ไข อันรัฐธรรมนูญให้ อันประยุทธ์ลาออกก็บ่เอาหูตรงบ่ฟังบ่สนใจ บ่แคร์ความรู้สึก บ่สนใจความรู้สึกชาวบ้านชาวบ้านสิเดือดร้อนอึดอยาก ปานใดก็บ่ได้สนใจสนใจแต่ว่าสิกู้เงินมาสิพากันกินจังใด สิอยู่จังใดสิควบคุมประชาชนจังใด แต่ละคนนี่เห็นแล้วเนาะเด็กน้อยเขาออกมา เขาอยากให้มาเรียกร้องว่าน้องเพนกวินทนายอานนท์อันหมอลำแบงแล้วก็คุณสมยศเนาะ มันบ่แฟร์บ่ยุติธรรมกับเขาแม่นบ่ เขาบ่ได้เป็นอาชญากรอาชญากรรมอีหยังเขาแค่ออกมาเรียกร้องประชาธิปไตยมาส่งเสียงให้รัฐบาล เพื่อว่ารัฐบาลสิได้แก้ไขปรับปรุงสิให้อยู่นำกันอยู่เย็นเป็นสุขแม่นบ่บ่แม่นเอาเปรียบเอารัดผู้กินละกินพอหากผู้ละอยากอยากพอตายแม่นบ่ผู้ลำบากละลำบากผู้สุขสำบาย บ่ได้สนใจบ่ฟังสิควบคุม สิ จัดการอย่างเดียวว่าซั่นต่อไปปิดปากไว้ แม่นบ่ เผด็จการนี่มันก็ซ้ำกันเลยว่าสิเป็นอยู่ประเทศใดในโลกนี้แต่เดี๋ยวนี้เห็นก็คือพม่ากับไทยแม่นบ่ บ่ได้สนใจความรู้สึกประชาชนซัวซ้ำกันเลยว่าซั่นเถาะเผด็จการกับอัน เลวซ้ำคือกันเลยกับ ไทยกับพม่าเนาะ เพราะฉะนั้นนี่สิ่งที่เด็กน้อยเขาเรียกร้องมันบ่ได้ลำบากลำบนที่นี่คันอยากอยู่นำกันแบบมีความสุข เนาะ คันคิดว่าเจ้าของบ่ได้อยู่ค้ำฟ้าแม่นบ่จักหน่อยก็พากันตายแล้วคันอยู่เพื่อประเทศชาติบ้านเมืองคันคิดได้สมองแต่ละคนน่ะนะแม่นบ่ แค่เขาออกมาเรียกร้อง บ่แม่นอาชญากรรมอาชญากร สารพัดหมู่บ้านนี่วังวันที่14เนาะตำรวจหุมฆ่าหุมตีหุมรังแกลูกหลานนี่แหม เขาเป็นแพทย์อาสาเป็นพยาบาลแม่นบ่ ในโลกนี้เนาะเขามีศึกสงครามอยู่ไสก็สร้างเขาสิบ่มีการเข้าไปบุกรุกหม่องพยาบาล อันแพทย์อาสาหรืออีหยังเขาสิบ่เฮ็ดเขาสิเป็นหม่องยกเว้นแม่นบ่ มีแต่ไทยแลนด์นี่ล่ะแม่นบ่ พากันเฮ็ดมาตั้งแต่ปี ใดล่ะแต่แน่ๆกันเห็นปี52 53มาน้องเกดเนาะ อัน ขายิงเล่านี่นะ บ่แม่นตั้งแต่แค่นัดเดียวเด้5-6นัดตายในวัดปทุมปนารามแม่นบ่ รังแกประชาชนยิ่ง โดยที่บ่ได้ นึกถึงบาปบุญคุณโทษความเมตตากรุณาเป็นคนไทยนำกันแม่นบ่แต่สัตว์แต่สางแต่หมาแต่แมวมันยังบ่กัดกันนะ แม่นบ่ อันนี้เป็นคนไทยอยู่ร่วมชาตินำกันแม่นบ่พี่น้องร่วมชาติแม่นบ่ เป็นพยาบาลอาสาแม่นบ่ โดยที่เขาบ่ได้มีเงินดำเงินเดือนเขามาด้วยจิตใจที่สงสารเมตตา บัดซุ่มพันธมิตรซุ่มเป่านกหวีดออกมานี่โอ้โห มีเทิงห้องน้ำมีเทิงรถมีเทิงทหารคุ้มครองมีเทิง อันแพทย์อาสามีสู้อันสู้แนวบัดเป็นหยังซุ่มฟังประชาธิปไตยออกมานี่มันคือกระดักกระโดดแท้ มันเกินไปแล้วพวก เผด็จการนี่แม่นบ่โดยเฉพาะพวกทหารนี่รัฐประหารมาหลายเทื่อแล้วก็สิเป็นเศร้าเทื่อแล้วแม่นบ่ แต่เห็นนี่มาจากปี49มานี่นะ คันฟังประชาธิปไตยเรียกร้อง รังแกทุกอันทุกแนว เฮ็ดอีหยังกะผิดเฮ็ดอีหยังกะผิดแม่นบ่เห็นบ่นี่ตัดสินไปบาง 2-3 มื้อ นี่ตัดสินไปนี่ ชายชุดดำก็บ่มี แม่นบ่ เผาอัน บ้านเผาเมืองคือจังเคยว่าให้ก็บ่มี แต่ติดคุกแล้วเสียอนาคต บางคนก็ตายในคุกบางคนก็ครอบครัวแตกแยกบางคนพ่อแม่ก็บ่ได้เบิ่งลูกเบิ่งเต้าเบิ่ง ลูกเบิ่งหลานเบิ่งครอบเบิ่งครัวบ้านแตกสลายขาดไผรับผิดชอบครอบครัวเขาแม่นบ่ อันนี้คือคุณสมยศนี่จับเราไปติดคุก7 ปีแล้วเอาเราไปอีกน้องเพิ่นกินกำลังเรียนหนังสือ ทนายอานนท์กำลังซอยคน น้องแบงก์ก็แค่หมอลำมือซื่อแม่นบ่ มันเฮ็ดไปได้จังใด จับเขาไปติดคุก แล้วบ่แม่นแต่ซ้ำนี่หลายกว่านี้อากงก็ตายในคุกแม่นบ่เราเป็นมะเร็งก็บ่ให้เราไปรักษาเผด็จการมันเลวร้ายกว่าเฮาคิดเด้ บ่มีความเมตตาสงสารเลย มื้อวานนี่ห่มตำรวจอยู่ในเครื่องแบบ ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ แล้วก็ชายหัวเกรียนใส่หมวกขาวมาอีก ทำเป็น ถือฝาหม้อทำเป็นสิเป็นแบบว่าเป็นผู้ชุมนุมแม่นบ่มาปนกับเด็กน้อย มาสร้างสถานการณ์ เด็กน้อยเนาะหรือเสื้อแดงเขาเคยเว้าแล้วว่าถ้าเป็นซุ่มเฮาสิบ่เอาความรุนแรง ทุกคนสิต่อสู้สันติอหิงสาแม่นบ่ทุกคนสิต่อสู้เพราะว่าเขาย่านรัฐบาลยัดเยียดความชั่วร้ายเขา ปี53คือกัน แม่นบ่ใส่เสื้อแดงมา เที่ยวนี้ก็ หัวเกรียนมาช่วงแรกใส่เสื้อเหลืองตอนเด็กน้อยทนายอานนท์ตั้งแต่หลายเดือนก่อนเนาะ ใส่เสื้อเหลืองยางเป็นแถวมาแม่นบ่ สร้างสถานการณ์เที่ยวนี้คือกัน ใส่หมวกขาวหัวเกรียนมาทหารเขาก็ฮู้ตำรวจเขาก็ฮู้ว่าแต่งตัวแบบใดมา บ่ได้สนใจเลยว่าบ้านเมืองจะอยู่จังใดต่อไปในอนาคต ลูกหลานสิอยู่จังใดเอาแต่ว่าความถือใจกูความ มักของกูความกูสิเอาแบบนี้ เผด็จการคิดได้เท่านี้เห็นแก่ตัวเลวร้ายกว่าเฮาคิดแม่นบ่ บ่เห็นแก่อนาคตของชาติบ่เห็นแก่บ้านแก่เมือง อยู่ไสนั่นนะ คันเป็นหมอเป็นพยาบาลทั่วโลกเขาสิบ่ให้เข้าไป สิบ่พวกลบเลวกันอยู่ไสก็สิบ่เข้าไปเขาสิยกเว้นแม่นบ่ ประเทศไทยนี่มีมาเห็นว่าเด็กน้อยนั่น นำขากันในครูอลินำ ยิ่งพวกอัน หมอพวกแพทย์พวกพยาบาลมันก็เห็นตัวอย่าง น้องเกตอาคาหาดเนาะอยู่ในวัดปทุมพนารามบ่แม่นลูกหลงเด้6 นัด ตายฆ่าที แม่นบ่ ไผรับผิดชอบ ยิ่งลักษณ์แล้วมาเยียวยา ก็หาทางกันแกล้งเล่าสารพัดคันฟังเจ้าของนี่นายไพบูลย์นิติตะวันนี่หมาตัวนี้ก็คือกันนายบ่มีสาระนางปรีนาเอาที่เป็นพันๆ 2,000 ไล่กันร้อยหน้าร้อยตาอยู่ในสภาปัดท่วงอย่างเดียว นายบ่มีสาระกับคดีเคยติดคุกติดตารางก็บ่เป็นหยัง ให้บอกกันฟังเจ้าของนายธรรมนัสคือกันติดคุกก็ว่าติดคุกอยู่เมืองนอก นายไพบูลย์นิติตะวันกันตามกฎหมายแม่นบ่คันยุบพรรคเจ้าของก็แปลว่าสิ้นสุดในการเป็นสภาพสสพอได้สสพัดเศษแม่นบ่ ก็ไปเป็น อันสมาชิกของพลังประชารัฐ อันดับที่เท่าใด คนที่ต่อคนที่ถัดไปเป็นจังใด เหมาร่วมเอาเลยทำส่งหน้ามึนหน้าด้านตีลูกเสือไปเลย เอาไปเป็นอัน สมาชิกของพลังประชารัฐ ถ้าฝ่ายค้านได้ทั้งสิบ่ได้ ดิฉันก็ภาคภูมิใจฝ่ายค้านเที่ยวนี้เนาะทุกคนเฮ็ดหน้าที่เจ้าของดีที่สุด อันคิดอยู่เนาะ ฝ่ายค้านทุกคนออกมาปราศัยก็ดีเนาะแล้วมันก็บ่ม่มเนาะมันก็บอกว่าได้รับโทรศัพท์จากดูไบว่าซั่นนายบ่มีสาระว่าเนาะ อัน เที่ยวนี้ก็ตบมือให้คุณชวนเนาะ เราเป็นประธานก็ เดี๋ยวเบิ่งนี่เราก็ไปในทางที่ถูกอยู่เนาะสำหรับเมื่อวานนี้เนาะ แต่ว่าก็ยังต่อไปนี่ยังบ่ทันฮู้เนาะเฮาก็เบิ่งไปเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งซอยกันเว้าซอยกัน พม่าอันเผด็จการพม่ากับเผด็จการไทยนี่มันบ่ได้ต่างกันทั่วโลกมันคือกันเบิดซุ่มเผด็จการเอาเปรียบเอารัดผู้ที่อ่อนแอกลัวรังแก ก้มนะว่าเป็นชายชาติทหารเป็นสุภาพบุรุษ เป็นอันรั้วของชาติ แต่ว่าสิ่งที่เห็นนะตำรวจในยุคสมัยนี้ส่วนใหญ่ส่วนที่ เฮาเห็นว่าซั่นต่อไป แล้วก็ทหารคือกันรังแกประชาชน ประยุทธ์ก็กินอยู่บ้านหลวงใส่ไฟหลวงความนั้นว่าคันพรรค ฝ่ายค้านหรือพรรคเพื่อไทยได้กินเนาะ 3,000 ก็ว่าผิดกติกา แม่นบ่บัดประยุทธ์นี่แต่ค่าไฟเดือนเดียวนั่นเฮือนหลังบักใหญ่นั่นเนาะคฤหาสน์นั่นน่ะ ค่าไฟมันก็เป็นหมื่นๆแล้วเงินเดือนอีก2ตำแหน่ง3ตำแหน่งอยู่บ้านฟรี ต้องเป็นหยังจังยกเว้นเฉพาะ ทหาร อาชีพอื่นเขาก็ทำงานรับใช้ชาติคือกันเป็นหมอเป็นแพทย์เป็นพยาบาลเป็นครูเป็นอาจารย์แม่นบ่ทนายความพ่อค้าประชาชนแม่นบ่ มันเป็นหยังมันคืออภิสิทธิ์แท้อันซุ่มเผด็จการนี่ บ่อยากอายเว้าเนาะว่าเงินเจ้าของต้องเป็นเงินอันแต่ดีเงินบริสุทธิ์โอ้ยไปเว้าให้เด็กน้อยอมมือฟังเขาก็บ่เชื่อดอกประยุทธ์เว้าลอยหน้าลอยตาจะมันบ่อยากอายเว้าเนาะ เฮาเบิ่งแล้วเฮาละอยากหากออกเนาะพี่น้องเบิ่งอันประยุทธ์เว้าเบิ่งรัฐบาลชุดนี้เว้านะ เว้าออกมาแต่ละคนนี่ บ่อยากอายเว้าหน้ามึนหน้าด้านเนาะ มาเป็นรัฐบาลก็กู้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 แม่นบ่ กู้จนว่าส้นเพดาน กู้แล้วพุ่นหาช่องทางเอาเงินให้พวกเจ้าสัวต่างๆ ให้ก็ให้เงินให้ยากเยียวยาประชาชนผู้ลางคนไปห้องเอาไปให้เอาเดี๋ยวนี้ย้ายนั่นก็ไปให้แค่ไปกรอกแบบฟอร์มแม่นบ่ ได้เงินผู้ละจักบาทก็ห้องให้ใกล้คันแม่นบ่ ผู้เฒ่านั่นได้เงินว่าอันลูกเขาตายให้เงินอันเดียวว่าซั่น ซุ่มเกษียณซุ่มหยังนั่นน่ะ จ่ายเงินผิดไปพูดเดือนละ500 600รวมแล้วก็บ่เกิน 30,000 40,000แม่นบ่ก็สิทวงเอาเงินนำเขาคืนประชาชนก็ได้บัดประยุทธ์อยู่บ้านฟรีกิน อันใส่น้ำใส่ไฟฟรีนี่ อยู่ เสยป่านหมาตดเลย เนาะ คันสิเว้าแบบภาษาชาวบ้านแม่นบ่ เราบ่อยากอายเป็นลูกผู้ชาย เห็นบ่จับเสื้อแดงไปขัง ตายในคุกก็มี พิการก็มี ครอบครัวเขาบ้านแตกสลายขาดผู้ใดรับผิดชอบ เอาเขาไปขัง แม่นบ่ ก็มาจากไสมาจากเผด็จการ คันยามใดอันสสมาจากการเลือกตั้งนั่นโอ้ยบ่ว่าสิเป็นหนังสือปอกสือพิมพ์บ่ว่าสิเป็น พวกใดเนาะออกมาเว้าให้มาด่าเขา ซุ่มเป่านกหวีดซุ่มเสือเหลือง ซุ่มฝักใฝ่เผด็จการว่าซั่นเถาะ เดี๋ยวนี้นั่นประยุทธ์กู้เงินคันแม่นให้รถสร้างรถไฟความเร็วสูงแม่นบ่2 ล้านล้านประยุทธ์นี่ใกล้สิพอฮอด20 ล้านล้านแล้ว20 ล้านล้านแล้วใกล้แล้วเนาะ มีดปานแป้นอัดปากเลย พวกกปปสพวกเป่านกหวีดเนาะ พวกเสือเหลืองเนาะ มีสิทธิ์อภิสิทธิ์ชนเขาไปยึดทำเนียบรัฐบาล3 เดือน แม่นบ่ ผู้ใดเขาก็ฮู้ว่าผู้ใดให้ไปยึดแม่นบ่ เสยปานหมาตดเลย ศาลรัฐธรรมนูญก็พากันตั้งขึ้นมา ตัดสินไผ ก็เอาซุ่มเฮาไปตัดสินอ้าวมันไปซกมวยเนาะ ไปซกมวยนี่บ่ว่าสิอันขึ้นเวทีแล้วกรรมการมัดตาผู้นึงไว้มัดมือผู้นึงไว้ มัดตีนผู้นึงไว้แต่ผู้นึงกรรมการมาตีซอยเนาะ คือรัฐบาลชุดนี้ล่ะ ศาลรัฐธรรมนูญก็ซอยกันองค์กรอิสระก็ซอยกันกกต.ก็ซอยกันเลือกตั้งทั้งใดเป็นเดือนก็นับคะแนนบ่แล้ว มาบวกลบคูณหารว่าเจ้าของให้ได้สิได้เป็น รัฐบาลที่จังได๋สิได้หักคะแนนที่จังได๋สิได้ยุบพรรคมันที่จังได๋สิให้ใบเหลืองใบแดงมันบัดซุ่มเจ้าของนั่นนายกรุงศรีวิไลนั่น ก็ได้เข้ามาอีกแม่นบ่ เฮ็ดไปสารพัดละเพ เฮ็ดไปแล้วมันเฮ็ดให้บ้านเมืองจิบหายพากันเฮ็ดหยังดิฉันบ่เข้าใจ พากันอยู่ไปเฮ็ดหยังอยู่หนักแผ่นดินแม่นบ่อยู่ทวงความเจริญของชาติ คนที่เก่งคนที่มีความสามารถถ้าแม่นบ่ปฏิวัตินายกทักษิณเราก็สิอยู่แค่เราว่าเราสิอยู่อีกสมัยเดียวเฮ็ดเพื่อบ้านเพื่อเมืองแม่นบ่ดิฉันยังขอบคุณเราเท่าเดียวนี้ ประชาชนบ่เคยลืม เผด็จการมันก็บ่ลืมเพราะว่า มันเสียหน้า มันบ่มีความสามารถทอทักษิณเนาะยิ่งลักษณ์เนาะ คนบ่ฮัก มันอิจฉา จักปีมันก็บ่ลืม10 กว่าปีผ่านไปมันก็บ่ลืมทักษิณ แน่นบ่ ประชาชนก็บ่ลืมแต่ว่ามันคนละความรู้สึก พวกเผด็จการมันบ่ลืมย้อนมันอิจฉามันบ่เก่งทอ นายกทักษิณ แต่ประชาชนเขา ก็ความรู้สึกนึงอีกบ่ลืมคือกันแต่ว่า บ่ลืมในความในสำนึกในบุญคุณนายกทักษิณมี30 บาทรักษาทุกโรคมาใส่หนี้ IMF แม่นบ่ มาสั่งสนามบินสุวรรณภูมิแม่นบ่ มาผลิตภัณฑ์หนึ่งผลิตภัณฑ์หนึ่งตำบลแม่นบ่ มากองทุนหมู่บ้านแม่นบ่ มาหนึ่งคนเก่งหนึ่งอำเภอแม่นบ่ มาสอนให้คนรู้จักทำมาหากิน สมัยนายกทักษิณนั่นเราสิเจาะแจกอัน คอมพิวเตอร์เรามีความคิดก่อนอเมริกาพร้อม ประชาชนนี่ภาคภูมิใจดีใจ ที่ได้นายกเก่งๆแต่แล้วเผด็จการ มันอิจฉา ประชาชนบ่ฮักมัน ถึงโฆษณา ถึงปลุกระดม คน โจมตีสารพัดนายกทักษิณคนก็บ่ลืม ใส่ร้ายว่าเราโกง จนว่าเขาบอกว่าคันโกงจะเลิศแน่นี่ก็ขึ้นมาซะมาโกงซะ แต่กี้ก็แม่นเศร้าหักหญ้าเนาะสัมผัสได้เนาะผู้ใดหักผู้ใดสั่งคนเฮามันสัมผัสได้ได้พี่น้องคือผัวกับเมียนี่ คันหักกันเขาก็สัมผัสได้มันแสดงออกแม่นบ่แสดงออกว่าหักกันอยู่ซอยเหลือเกื้อกูลอาทรห่อนใจแม่นบ่ เราบอกว่าเราหักประชาชน เราก็แสดงออกในการกระทำของเราคือ ประชาชนเดือดร้อนแล้วก็หาทางแล้วบนบอกแต่ปากบนขี้ตั๋ว บ่โฆษณาชวนเชื่อแม่นบ่ ประชาชนบ่มีหยังขาดหยังเหลือหยังเราเสียหดคลองน้ำ ว่าน้ำมันจังสิบ่ท่วมน้ำมันจังสิบ่อึดบ่อยากเราคิดไปสารพัด บูรณาการประเทศไทย แต่เผด็จการบ่มัก ดิฉันยังเสียดายโอกาสประชาชนเพราะป่านสายน้ำมันบ่มีวันไหลกลับมานอกจากสิได้เรามาเป็นนายกอีก หรือว่าธนาธรอีกหรือยิ่งลักษณ์อีกเห็นบ่เราแสดงวิสัยทัศน์ว่ามันหนามือกับหลังตีนเลยบ่หยาบๆแบบเศร้าบ้าน ประยุทธ์บ่มีหยัง กู้โฆษณาชวนเชื่อ แม่นบ่ สร้างความคิดหายไว้วอดให้ประเทศชาติ ทั้งโอกาสทั้งเงิน โควิดเห็นบ่นี่กู้เงินมาแทนที่ประชาชนจะได้ประโยชน์ก็ได้แต่ซุ่มเจ้าของกับเจ้าสัวเงินก็ไหลลังเข้าไป มองอื่นปิดเบิดร้านอาหารห้างสรรพสินค้าอีหยังก็ปิดเบิด เปิด อีหยังเปิดเซเว่น ปานไส้ไส้ ปานเอาอึ้งเซเว่นเอาเงินคนน่ะเพราะคนมันต้องกินต้องใส่24 ชั่วโมงแม่นบ่ เฮ็ดจังใด แล้วนายห้างใหญ่ๆแม่นบ่บริษัทห้างร้านใหญ่ๆ ก็หาทางซอยเอาเงินให้กันกู้กันยืม แม่นบ่ ประชาชนนี่ซั่วสิให้ซั่วสิเยียวยานี่แสนยากลำบาก บัดซุ่มเจ้าของนี่นะ กินเนาะ2ตำแหน่ง3ตำแหน่งมันเป็นหยังเผด็จการหรือว่าทหารนี่มันเป็นหยังอภิสิทธิ์ชนอีหยังสถานีวิทยุ500สถานี เป็นอย่างหน่อยเนาะ สถานีทีวีสนามม้าสนามมวยสนาม ตีกอล์ฟ ที่ต่างๆทหารเอาเงินไปบ่เคยมาชี้แจงบ่เคยเอามาบอกประชาชนว่าเอาเงินไปเฮ็ดหยังแถมมาเอางบประมาณไปซื้ออาวุธ ซื้อเครื่องบินซื้อเรือดำน้ำ เกษียณแล้วก็พากันอยู่ในค่ายทหารใส่พลทหารใส่น้ำใส่ไฟคือประยุทธ์นี่ บัดสสนั่นเขาเลือกตั้งเขามาหาเสียงเกษียณยากลำบากสร้างคุณงามความดีประชาชนจึงเลือก แต่ซุ่มทหารบ่มีหยังเลยเอาปืนเอาอาวุธมาคือพม่านี่ เขาเลือกตั้งชนะแล้วพม่านะมันสิเกษียณมันสิเบิดอำนาจเพราะว่าคันเบิดอำนาจแล้วมันหากินยาก มันอยากพาลูกพาหลานมันหากิน อยู่เทิงหัวชาวบ้านเป็นกาฝากเป็นปรสิต คือสสพรรคเพื่อไทยว่าเนาะ ดิฉันเห็นดีนำ เทิงปรสิตเทิงกาฝากบ่มีประโยชน์สร้างแต่ความเดือดร้อน กินเลือดกินเนื้อของประชาชน จักปีจักชาติก็คือเก่าคือรายการคือตอนที่แล้วดิฉันว่าเนาะ จักปีจักชาติก็คือเก่าความเลวร้ายของเผด็จการเนาะ โดยเฉพาะพม่านี่ก็คือกัน คันเด็กน้อยออกมาประชาชนออกมาเสียงส่วนใหญ่ออกมา ก็หาเขาเลือกตั้งชนะก็หาว่าเขานี่โกงเลือกตั้ง แต่ยังว่าเขาบ่มักทหารบ่มักเผด็จการ เขาต้องการเป็นประชาธิปไตยคือประเทศที่พัฒนาแล้วแม่นบ่ คันเป็นเผด็จการมันคือประเทศจีนนี่ละ ผู้มีอำนาจกลัวมันก็เหยียบหัวผู้อ่อนแอกลัวรังแกผู้คนบ่มีทางสู้แม่นบ่พี่น้อง คือจังเด็กน้อยเขาออกมาเรียกร้องแม่นบ่ ทหารตำรวจ กินเงินประชาชนกินเงินเดือน ประชาชนหาด้วยความยากลำบากมาเลี้ยง จ่ายเงินเดือนซุ่มนี่แม่นบ่ แต่ซุ่มนี่บ่เคยสำนึกบุญคุณ ของประชาชน แม่นบ่ ต้องเผด็จการสั่งจังไดก็ต้องเฮ็ด น่าเกลียด จนว่าดิฉันว่ามัน บ่มีอีหยังสิเลวร้ายในซ้ำระบอบเผด็จการในโลกนี้ โรคโควิดก็บ่เป็นตาย้าน โรคเอดส์ก็บ่เป็นตาย้าน เป็นตาย้านที่สุดก็แม่นพวกเผด็จการ เพราะว่ามันสร้างปัญหาให้108,000ประการเลย สร้างปัญหาให้บ่จบบ่สิ้น สร้างปัญหาได้ทุกเรื่องทุกโอกาสทุกเวลา ทุกสถานการณ์ สิเอาเปรียบเอารัดประชาชนได้ทุก การตัดสินคันเผด็จการอยู่มันก็ไปตัดสินให้ฝั่งประชาธิปไตย ติดคุก แม่นบ่ คันซุ่มมันก็ต้องชนะ บ่ว่าสิเป็นองค์กรอิสระบ่ว่าสิเป็นสวหลักตั้งบ่ว่าสิเป็นกกต.บ่ว่าสิเป็น อันศาลรัฐธรรมนูญก็คือดิฉันว่ามันไปชกมวยน่ะ กรรมการมัดตีนมัดมือผู้ดึงไว้มัดปากไว้มัดตีนไว้ แล้วมาตีบัดนี้ กรรมการมาตีซอยพร้อมผู้ตัดสินบัดไปตัดสินก็เข้าข้างเผด็จการอีก มันสิเป็นจังไดประเทศไทย คันมันคิดได้แม่นบ่ มันต้องคิดว่า จักน้อยกูก็ตายอยู่ค้ำฟ้าเฮาบ่อยู่ค้ำฟ้า เพื่อบ้านเพื่อเมืองเพื่อลูกเพื่อหลานแม่นบ่ผู้ฮักประเทศชาติอีหลีก็บ่อืดทหารก็ได้แต่บ่กล้าแสดงออก ตำรวจคือกัน แม่นบ่ พ่อค้าประชาชนแต่กี้แต่ก่อนแม่นบ่แม่นคนเหนือคนอีสานเนาะสิเข้าใจเรื่องประชาธิปไตยกินได้คือนายกทักษิณว่าแม่นบ่ เขาเข้าใจเขาฮู้ว่ามันเป็นจังใด อัน ประชาธิปไตยมันดีจังใด ประชาธิปไตยกินได้ประชาธิปไตยมันภาพความเจริญความสุขว่า ความเท่าเทียมกัน ดีทุกอย่างมันเถอะประชาธิปไตยนี่คักกว่าวัคซีน คักกว่าวัคซีนป้องกันโควิด ถ้าเป็นประชาธิปไตยสิเป็นวัคซีนป้องกัน เผด็จการป้องกันความชั่วร้ายป้องกันความเอาเปรียบเอารัด ว่าซั่นเถอะ ประชาธิปไตยนี่ดีกว่าวัคซีนอีกแม่นบ่ คันเฮามีประชาธิปไตยวัคซีนเฮาก็สิได้ฉีดอันนี้ตัวประชาชนเดี๋ยวสิเก็บเดี๋ยวสินั่นสินี่บ่มีปัญญาเฮ็ดทอเขาว่าซั่นต่อไปล่าสมัยอีกจักหน่อยเขาสิบ่ให้คนไทยขี่เครื่องบินบ่ให้ขึ้นเครื่องบินเพราะถือว่าบ่ทันได้ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด แม่นบ่เพราะฉะนั้น สิ่งที่อยากให้บ้านเมืองอยู่เย็นเป็นสุขอยากให้ถูกต้องปรองดองกันอยากให้ครอบครัวมีความสุขอยากให้ธุรกิจดีขึ้นอยากให้อยู่ดีกินดีการค้าการขายเท่าเทียมกันพัฒนาไปได้คือ ต้องมีวัคซีนประชาธิปไตย แม่นบ่ ป้องกันเอาชนะ ขีดป้องกันเผด็จการบ่ให้มารัฐประหารอีก คือหนึ่ง สถาบันต้องปฏิรูป แก้ไขรัฐธรรมนูญ แม่นบ่คันเฮาสิแก้ไขนี่ก็แก้ยากแก้อีกศาลรัฐธรรมนูญแปลก็แล้วแปลอีกบัดมันพากันมาฉีกอะนะ มันฉีกบ่แม่นเทื่อเดียวได้รัฐธรรมนูญดิฉันว่าเปลี่ยนเสื้อนี่ผ้าไหมยังนุ่งอยู่นี่ 3-4 ปีรัฐธรรมนูญ2ฉบับ3ฉบับแล้ว แม่นบ่ ออกมานั่งเบิ่งมาอ้าวฟังประชาธิปไตยได้เปรียบตัวนี้ประชาชนได้อยู่ดีกินดีตัวนี้ เงิน100มันสิเสียภาษีไปนี่นะมันเอาไปใส่99 บาทแล้วเผด็จการให้ประชาชนใส่บาทเดียว แต่ว่าคันประชาธิปไตยนี่ คืออเมริกานี่เสียภาษีคือพรรคเพื่อไทยกำลังสิ เฮ็ดอยู่เดี๋ยวนี้แหละเนาะ คันเป็นเพิ่นคันแม่นนโยบายอีหลีเนาะ ได้ภาษีคืน คืออเมริกานี่บ่จำเป็นต้องว่าเป็นข้าราชการบ่จำเป็นว่าต้องเป็นหมอเป็นแพทย์เป็นพยาบาล ชาวบ้านก็ อายุ65 67อเมริกาเนาะก็มีเงินเดือนกิน บ่แม่น500 600คือบ้านเฮาเด้ ดิฉันเคยได้ยินสมัยยิ่งลักษณ์เนาะอาจารย์สุนัยเราเคยเว้าว่าถ้าแม่นสมัยนั้น ประชาชนหรือเงินผู้เฒ่าผู้แก่นี่สิได้ประมาณบ่ต่ำกว่า 2,000 แล้วว่าถ้าแม่นตอนนั้นกำลังสิคิดโครงการกำลังสิเฮ็ดนะ ก็มารัฐประหารยิ่งลักษณ์โครงการนั้นก็ล่มไปก็แม่นบ่รัฐประหารยิ่งลักษณ์อยู่ถึงป่านนี้อาจจะได้คนละ 5,000 บาทแล้วสำหรับ เบี้ยคนพิการคนผู้เฒ่าเนาะ นโยบายดีๆใหม่ๆเพื่อไทยกำลังสิเฮ็ด เผด็จการมันคิดว่าคันเอามาบริการประชาชนหลายเก็บไปนะมันสิได้กินน้อย มันอยากเอาให้ประชาชนบ่ถึง 1% มันจะเอาไปใส่ไปซื้อเรือดำน้ำ ไปซื้ออันเรือรบเรือเหาะไปซื้ออาวุธอาวุธก็มาหยัง มายิงประชาชนเพราะว่าประชาชนลุกขึ้นมายามใดมายิงปากไว้เหยียบหัวไว้ เผด็จการนี่เลวร้ายกว่าวัคอันเลวร้ายกว่าโควิดเลวร้ายกว่าโรคเอดส์เลวร้ายกว่าโรคติดต่อใดๆทั้งสิ้นเลยดิฉันว่า สมควรสิ วัคซีนประชาธิปไตย ฉีดใส่สมองคนไทยไว้ เว้าให้กันฟังเรื่องประชาธิปไตย เบิ่งได้เนาะส่อง Sunai TV เบิ่งได้จันทร์ถึงอาทิตย์ แล้วก็ ของดร.เพียงดินของอาจารย์ชูพงศ์ของฝั่งประชาธิปไตยฝ่ายค้าน ของคณะก้าวหน้า ของเด็กน้อยฟังลูกหลานเฮาประชาธิปไตยเบิ่งได้ คันเฮาเบิ่งแล้วแม่นบ่พี่น้องเฮาเบิ่งแล้วเฮาก็สิเข้าใจเฮาก็สิเข้าใจว่าประชาธิปไตยมันดีมันเป็นวัคซีนที่ยอดเยี่ยม ป้องกันหัวใจป้องกันความคิดป้องกันสมอง โดยเฉพาะซุ่มบ่ทันได้มีวัคซีนนี่นะซุ่มฟังเฮานี่ฟังประชาธิปไตยมีวัคซีนแล้ว ซุ่มฝักใฝ่เผด็จการ ซุ่มทหาร ซุ่มนี่ขาดวัคซีนประชาธิปไตย มันต้อง ฟังเฮาเว้าดูๆฟังบ่อยทีวีฟังประชาธิปไตยเว้า ฟังลูกฟังหลานที่ออกมา เห็นมาซุ่มใดดาลงดาล่านี่ เขาออกมา เขาก็ได้วัคซีน ป้องกันสมองเขาบ่เอาเผด็จการเขาในสมองว่าซั่นเนาะไป แม่นบ่คันสิเปรียบเทียบแล้วเนาะ เห็นบ่ตัดสินนี่ ใส่สุดดำก็บ่มี เผาห่างเส้นทัดอีหยังเผาตอนว่าเผาบ้านเผาเมืองอะเนาะ ก็บ่มี ผู้ใดรับผิดชอบเขาติดคุกไปแล้วเขาตายไปแล้วซุ่มขาเขาซุ่มครอบครัวบ้านแตกสลายขาด ผู้ใดรับผิดชอบครอบครัวเขา แม่นบ่ บ่ว่าซุ่มออกไปทางนอกนี่คือกันซุ่มหนีภัยลี้ภัยไปต่าง ประเทศนี่นะผู้ใดรับผิดชอบกันบ้านเมืองเขาสู้สงบสุขแม่นบ่ตัดสินว่าเขาบ่ผิดนี่ บ้านแตกสลายขาดครอบครัวแตกแยกพ่อแม่ตายก็บ่เห็นกัน ลูกเต้าอาจารย์สุรไส้แส่ด้านอาจารย์ลุงสนามหลวง ดีเกซุนโฮมาหน่อย น้องวันเฉลิมหลายโพดแม่นบ่ คันมือนึงว่าเขาบ่ผิดให้เขาเข้าไปนี่ไผรับผิดชอบสิ่งที่ผ่านมามันเป็นคือสายน้ำบ่มีวันไหลกลับเสียโอกาสเสียเวลาเสียชีวิตเสียเงินเสียทอง คือน้องแพนกวินกำลังจับเขาไปนี่เด็กน้อยหลายๆคนที่จับเขาไปนี่เขาเป็นอนาคตของชาติแม่นบ่ ซุ่มกำลังสิตายนี่ไปจับเขานี่ ยืมเงินมาก็แม่นเด็กน้อยซุ่มนี่ล่ะสิหาเงินใส่หนี้ แม่นบ่ ไปตัดโอกาสเขาจับเขาไปจักสิตัดสินยามใด บ่ให้เขาประกัน ธรรมดาคดีหมิ่นประมาทสถาบันนี่ดิฉันว่ามัน คันสถาบันเป็นพระเจ้าก็เป็นอีกเรื่องนึงอันนี้เป็นมนุษย์ขี้เหม็นเฮ็ดผิดเฮ็ดบาป โดยเฉพาะตามกฎหมายอเมริกานี่คันเอาเมียสองคนสามคนออกหน้าออกตานี่เขาฟ้องร้องกันเลย แม่นบ่แต่ประเทศไทยถือเป็นเรื่องธรรมดา เป็นแบบอย่างให้ประชาชนบ่ดีว่าซั่นเถอะเนาะดิฉันขอบ่เห็นดีนำเลยมีเมียสองคนสามคนนี่ มันผิดจริยธรรม ข้าราชการนี่คันมีเมียสองคนก็สามารถฟ้องยาผิดวินัยแม่นบ่แล้วในหลวงเฮานี่ผิดบ่วินัยนี่ คือเฮ็ดไปทั่วทิพย์ทั่วแดนแท้ อยากตั้งหมาตั้งแมวก็ตั้ง โอเคเนาะ เท่านี้เด้อค่ะขอพระเจ้าอวยพรพ้อกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ